Clone Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสำเนาพิกเซลนะครับ แล้วก็เอาไปวางทับในอีกจุดจุดหนึ่งได้นะครับ ข้อดีของมันก็คือการแก้ไขภาพที่ มีลักษณะเป็น pattern ซ้ำๆกัน เช่นตารางหรือว่า ลายที่ทำซ้ำยาวๆ อย่างวัตถุที่มีลักษณะยาวๆ แล้วคุณมีความคิดที่ว่าจะเอาพื้นที่อีกจุดหนึ่งไปวางทับในที่ที่มีปัญหาได้ แล้วทำให้เกิดความแนบเนียนอย่างนั้นนะครับ Clone Tool ก็จะมีประโยชน์ในตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการแก้ปัญหาด้วย Clone Tool โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ option หลายๆตัวนะ แค่เรียนรู้ ใจความหลักสำคัญของ Clone Tool ไม่กี่ตัวเลือกเนี่ย คุณก็แก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยเครื่องมือ Clone Tool ได้แล้วนะครับ อย่างปัญหาที่ว่าในรูปนี้ก็คือจุดที่เป็น ห่วงนะครับ ห่วงที่ยื่นออกมาจากเสาเนี่ยนะฮะ ผมจะซูมโดยการกด Control บวกใน Windows หรือว่า Command บวกใน Mac นะครับ ถ้าจะซูมออกก็ใช้ Control ลบหรือว่า Command ลบเพื่อซูมออกนั่นเองนะครับ ง่ายดีนะครับ บางคนอาจจะว่ายากก็ได้นะ คุณก็ไปใช้เครื่องมือ A Zoom Tool นะครับ หรือว่า Key ว่า Z เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ การลบห่วงออกไปเนี่ยสังเกตนะครับว่าเสาเนี่ยมันตรงนะฮะ ถ้าผมเอาพื้นที่ตรงนี้มาวางทับตรงนี้ซะนะครับ มันก็จะดูแนบเนียนได้ง่าย ๆนะครับ แต่จะมีเครื่องมืออะไรล่ะนะครับ ก็คือ Clone Tool นี่แหละนะฮะ ในขั้นตอนแรกนะครับ ในคลิปนี้ผมจะให้คุณเพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ โดยการกด Command Option Shift N ใน Mac หรือว่า Control Alternate Shift N ใน Windows นะครับ เพื่อสร้าง layer เปล่าๆขึ้นมานะครับ หรือกด Delete ทิ้งแล้วคุณใช้เนี่ยปุ่มนี้เอาก็ได้นะคลิกก็จะได้ผลเหมือนกันเลยนะครับ จากนั้นให้คลิกที่เครื่องมือ Clone Tool นะครับ หรือว่ามีคีย์ว่า S นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Clone Stamp Tool นะฮะ ให้สังเกตเห็นตรงบริเวณสามเหลี่ยมมุมขวาล่างนะครับ มันยังจะมีเครื่องมืออื่นๆซ่อนอยู่นะครับ ก็คือ Pattern Stamp Tool แต่ว่าในบทเรียนนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็ใช้ Clone Stamp Tool แต่เพิ่มเติมให้อีกถ้าคุณอยากจะเลือก Pattern Stamp Tool นะฮะ ก็ทำได้โดยการกด Shift นะครับ แล้วก็ Key Shortcut ของเครื่องมือตัวนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นเครื่องมือที่ซ่อนอยู่ภายในเครื่องมือตัวนั้นนะครับเนี่ยฮะกด Shift S นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Pattern Stamp Tool นะฮะ แต่กดอีกก็เป็น Clone Stamp Tool นะครับ หลังจากที่คุณเลือก Clone Stamp Tool เนี่ย ตรง Option Bar ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นของ Clone Stamp Tool ที่คุณต้องสนใจคือค่า Opacity นะครับ คือความเข้มข้นของการระบายพื้นที่ทับอ่ะ ผมก็จะตั้งไว้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกันนะครับ ห้าสิบเอ็ด อะไรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องเลือกก็คือให้เลือกแบบ all layers ตรงนี้นะครับ ถ้าปกติแล้วเนี่ยคุณไม่มี layer ตัวนี้เพิ่มเข้ามา แต่คุณมีแค่ layer เดียว คุณก็จะใช้แค่ current layer เท่านั้นก็ได้นะครับ แต่ที่ ผมจะให้คุณใช้ all layer เนี่ย เพราะว่าเราจะมี layer อีกอันหนึ่งขึ้นมาแทนมาทำแทนนะครับทำให้สำเนาภาพเดิมไม่ถูกกระทำให้เสียหาย เดี๋ยวคุณจะเข้าใจในตอนท้ายเองว่าทำไมผมถึงให้คุณใช้ all layers ตรงนี้นะครับ การใช้ Clone Stamp Tool คล้ายกับเครื่องมือพู่กันทุกประการ คือมันขยายและหดขนาดได้นะครับ โดยการใช้ bracket key นะครับ ตรงบอใบไม้ลอลิงนะฮะ ถ้าเป็น right bracket นะครับ ก็เป็นตรงลอลิงไง ที่เป็นลักษณะคล้ายๆ ปีกกา ปีกกาเหลี่ยมนะครับ ในการขยาย ขยายตัวเนี่ย ขยายตัวขนาดของมันนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ผม select ตรงนี้อยู่ เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ย เนี่ยครับ ขยาย เห็นไหมฮะ ถ้ากด left bracket ก็จะเป็นหดขนาดลง ทีนี้ผมจะเอาตรงนี้ให้มันหายไปทำไง การใช้ Clone Stamp Tool คุณจะต้องใช้ตัว alternate key กดค้างเอาไว้นะครับใน Windows นะฮะ หรือว่าถ้าเป็น Mac ก็ใช้ Option key นะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะ จากนั้นก็คลิกนะครับ เพื่อทำการสำเนาในรัศมีของขนาดที่คุณกำหนดไว้ไง คุณก็จะได้พื้นที่นี้มาละ เห็นไหมฮะ จากนั้นเนี่ยผมก็ทำการ stamp นะครับ โดยการย้ำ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 ลงไปนะครับ โดยการคลิก เพราะผมตั้งกำหนดไว้ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช่ไหมฮะ แล้วผมก็ทำการคัดลอกพื้นที่ตรงนี้โดยการกด alternate key option key นะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็จากนั้นก็มาทำตรงนี้แทน ผมก็จะได้พื้นที่ แต่สังเกตว่ามันจะเอาพื้นที่รอบๆมาด้วย ผมก็ต้องไป copy พื้นที่ส่วนอื่นนะฮะ มาทดแทนส่วนที่ถูกทับไปนะครับ ทีนี้จะเนียนหรือไม่เนียนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละว่า คุณจะคัดลอกพื้นที่ที่มีความคล้ายคลึงกับจุดเดิมได้มากแค่ไหนนะครับ ในการนำมาทดแทนส่วนที่คุณต้องการปกปิดอะหรือจุดที่มีปัญหานะครับ เนี่ยเท่านี้เองนะฮะ ก็ทำการกด alternate key นะครับ หรือว่า option key ใน Mac ค้างไว้แล้วก็มาจิ้มตรงนี้นะฮะ เนี่ย แล้วก็กดคลิกเข้าไปเท่านั้นเองครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้มาดูความแตกต่างของการใช้แบบ all layer กับ current นะครับ all layer เนี่ยผมใช้ เห็นไหมผม select ตัว layer นี้เอาไว้ไง ถ้าผมปิด layer ด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นว่าจุดที่เอามาทับมันคือตรงนี้นะฮะ คือมันไปสำเนาพื้นที่ด้านล่าง แต่เอามาระบายทับด้านบนไง ในกรณีที่ผมเพิ่งมานึกเอาได้ทีหลังว่า ผมควรจะทำมันได้เนียนกว่านี้ ผมแล้วจะลบทำใหม่นะครับ ที่ผมต้องเพิ่มแบบ all layer ไว้ มันจะช่วยให้ผมไม่ไปทำลายตัวสำเนาภาพเดิมไงล่ะเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ มันอยู่ที่ layer นี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้คุณสะดวกรวดเร็วในการแก้ไขปัญหา ถ้าเกิดผมใช้ current layer ขึ้นมา ผมก็จะทำได้เฉพาะ layer นี้ layer เดียวไง เพราะว่าถ้าทำแล้วก็กลับคืนมาไม่ได้นั่นเองนะครับ เนี่ยแล้วคุณก็จะพบว่าในการแก้ใช้ Clone Stamp Tool มันสะดวกนะครับ สะดวกใช้แบบ all layer ด้วยนะนะฮะ แล้วก็จะไม่ยุ่งยาก ไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดของเครื่องมือ ก็ใช้งาน Clone Stamp Tool ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ